ศาสนาฮินดูนะฮะแต่ที่เราเรียกว่า หนังตะลุง นะฮะทำไมต้องเรียกว่าหนังตะลุง นะฮะ หนังตะลุงนั้นเป็นคำใต้แท้ๆนะฮะ หนังตะลุงเป็นคำใต้แท้ๆถ้าเป็นภาษากลางเรียกว่าอะไรครับ อ่า ภาษากลางเรียกว่าอะไรครับ นั่งก่อนสิครับคุณลุง แล้วถ้าลุงยืนแล้วบ้างหนังตะลุงหนังตะลุงต้องยืนแล้วบ้างหนังตะลุงไม่ใช่นะฮะหนังตะลุงนี่คือเป็นการไปจับช้างป่าในสมัยก่อนของทางภาคใต้และ มีการเล่นกลางคืนนะฮะเอาผ้าขาวขึงที่หลักตะลุงหลักล่ามช้างนะฮะเลยเรียกว่าหนังตะลุงเพี้ยนเป็นหนังตะลุงนี่คือความเชื่อหนึ่งนะครับที่มาของหนังตะลุงนะครับวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรนั้นไม่ทราบได้ครับเรามาหาเรื่องหน้าโรงกันนะฮะ เป็นซีดีโอเคไม่เป็นไรนะฮะเราว่ากันตามรูปแบบนะฮะที่นำเสนอเพื่อให้เรามีอรรถรสในการชมนะครับ เมื่อเข้าสู่อาเซียนเราต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย
โมยจ่ายเอิ้งเล่นกันเล่นที่กูกล่าวเหนื่อยแล้ว
โอ้ครับขอบคุณครับขอโทษครับ Welcome everybody. Sunset we can show when you are going. Many places in this get the thing you say sing Surat Thani we can show.
Good morning everybody. I hope you enjoy joining here. You know Mister Nunui.
Yes sir.
And the first time for me to join the singing, you know Mister Nunui.
Yes sir.
I think English is really important to learn because in international language, you know Mister Nunui.
Yes sir.
อย่ามาเหลี่ยม ที่นี่เบามาบอยเอา
เลิกช่วยกับมึงได้แต่คำว่าเหตุอย่างเดียว
กูก็ไม่ค่อยจับเท่าใด กูที่ให้ตูเหมือนพ่ออรัตนพันธ์ก็ไม่ใจได้แต่เงือ
อ่อน
เออประจ้างกินกูไม่ตูแรง
อ่าน
เออกูได้คำเดียวเนี่ยคำว่าเหตุ
อ่อน
เออ จับเหมือนอาจารย์กูเลย
เฮ้ย
อาจารย์ชัยยศ
อ่อน
เออนี่ประจ้างกินคำนี้ก็เล่นจับเลย
อ่อน
เออนั่นแหละเจอกันเด็กคืนนี้
อ่อน
เอ๊ะแล้วคนเราทำงานอยู่ใจรอดไปถึงกันแนะนำว่าเออมาจ้ะ มาช่วยพบกันน้องๆเสร็จแล้วกูก็ร่วมเนื้อร่วมตัวกันมาแล้ว
โอ้ใช่ได้ใช่ได้เออนี่คนเราต้องช่วย
เออมันเลยเก่งถึงที่นี่เนี่ยพวกเราไม่ใช่ธรรมดาเก่งเออวันนี้แกมาเนี่ยอะไรคน
ค่ะพี่ขา ก็ได้ว่าเป็นความโชคดีนะที่พวกเราได้รับโอกาสค่ะพี่นุ้ย วันนี้ที่เรามาณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งศาลาประชาคมอำเภอกลางจะได้ต้อนรับนักศึกษากศนทุกคนกับพี่นุ้ย
กลับไปเลยคือก็ดีใจเลยที่เราได้เรียนกศน
พูดไกลโน่นเลยมึงก็จบมาแล้ว
กูก็จบกศนเลยที่ทำงานเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพ่อรัตนพันธ์
อ่อน
เออท่านเป็นคนใจดีจริงเออ
อ่อน
เออเห็นว่าปีนี้กูส่งกัน
อุ้ยน้องยินดีด้วยพี่นุ้ยได้สองขั้น
ครับพี่ได้ช่องกัน
มึงเหมือนไม่ใช่สมควรที่ได้งานกลางกรานตายอุ้งเด็กก็ไม่ค่อยโทษ
เอาเธออยากกูได้เค้นน่ะ พ่อเรา พอไอ้ช่องกันเออไอ้ช่องกันจะมาปีนี้ไอ้ช่องกัน
ให้สองขั้นเงินเดือน
ไม่จ่ายครับ
สองขั้นยังไงพี่นุ้ย
คือขั้นแรกพิจารณา ส่วนขั้นสองถูกไล่ออก
เออสมควรเพราะพ่อรัฐบาลท่านเป็นคนท่วงไปท่วงมามาเป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชา
เอออันนี้กูก็ว่าเร็วเจงเออใจเล่นกันเร็ววันกูนี่มันลำบากกว่าเลย
อ่อน
เออซึ่งจะไม่เอียนเจงเออนั่นเนี่ยกับวันเราเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยถ้ากูผ่านมันอายกับบุญเร็ว
ทำไมคะพี่นุ้ย
กูยาวก็ยาวให้ฟังทำไมนั่นมาเจาะมาเรียนหนังสือถึงกันทำให้ดอกเผือนไม่ใช่ป้าน
ทำไมคะ
โอ้ อาจารย์คงเกียรติเข้มงวดอีตายกับกู
อ่อน
เออไม่เนี่ยกันกับกู
อ๋อ แล้วแต่มึงไม่ตั้งใจเรียน
เหรอเนี่ยกันเลยทำไม
ค่ะพี่นุ้ยค่ะ เราต้องภูมิใจนะว่าเราเรียนสถาบันแห่งนี้ สิ่งสำคัญคือการสร้างโอกาสกศนให้โอกาสทุกคนกับพี่นุ้ย เรามาแล้วอย่ามองว่าไม่มีที่ไปอย่ามองว่าไม่มีความสำคัญเราคือโอกาสของเราสำคัญต้องภูมิใจกับพี่นุ้ย
กลับไปเนี่ยถึงปีกับพอไปนั้นนั่นแหละก็เลยแต่ว่าพระคุณเรากันทำมันลำบากที่ทำไม่ถูก
ทำไมทำไม่ถูก
ก็ไม่รู้ว่าวัวอ้างไปอย่างน้อยอยู่
ชาติอาเลือด
เออกูก็พยายามบนนั่งครูหม้อเร็วก็ไม่พลาด
ใช่
เนี่ยถึงการลำบากเลย
มึงก็พันดีมั่งเลยคนที่ไปบนนั่งไอ้โน่นเลย มึงมาเปิดหนังสือมั่ง
เปิดเธอถึง
อ่ะให้ครูหม้อได้เล่แล้วไว้หน้านี่มันอยู่หน้าน้อยเรื่องนี้เวลามึงไปบนตอนทำข้อสอบครูหม้อมันได้นึกออกอ้อเออ
จริงไงนะ
เออ
ค่ะพี่นุ้ยขาแล้วพี่นุ้ยผ่านมาได้ยังไง
ปีก็ตั้งใจหลอกกัน
หลอก
เออหลอก
ลอกเขา
กลับจะไม่หลอกไม่บ้านมีหนึ่งบทเพลงที่จะร้องให้น้องๆฟังอ่าขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบทเพลงนี้ครับ ใช่ได้